ออมสิน teen zone
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทราบใช่ไหมคะว่าการออมมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นการเก็บเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินแล้ว ยังเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับเราในอนาคตอีกด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะลินจะพามาดูการออมเงินของน้องๆที่วิทยาลัยพาณิชยการบางนาค่ะ ว่าน้องๆมีเคล็ดลับการออมเงินอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามลินมาเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้รินอยู่ที่ธนาคารโรงเรียนวิทยาลัยพาณิชยการบางนา ซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารโรงเรียนที่ธนาคารออมสินให้การสนับสนุนนะคะ และที่อยู่กับรินตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ธนาคารโรงเรียนค่ะ จากการที่น้องเบลมาทำธนาคารโรงเรียนเนี่ยนะคะ น้องเบลได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
ก็คือมีความรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือได้สร้างความสามัคคีแล้วก็แก้ไขปัญหากับเพื่อนในทีมอะค่ะก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินนะคะที่ทำให้พวกหนูได้ทำงานกันเป็นทีมอะค่ะแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้ทุนการศึกษาของพวกหนูมาค่ะ
และธนาคารโรงเรียนแห่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดการสนับสนุนจากท่านผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องการออม นั่นคือท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยค่ะ และวันนี้ท่านก็มีข้อคิดดีๆในเรื่องการออมมาฝากเพื่อนๆอีกด้วยนะคะ
การออมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรจะได้รู้จักการออมไว้เพื่อชีวิตในในข้างหน้าของเขานะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งแน่นอนล่ะผมก็ประชาสัมพันธ์จูงใจ นะครับอย่าลืมว่าออมก่อนใช้ไม่ได้ใช้ก่อนออมนะครับนั่นคือความหวังนะครับที่ประเทศชาติของเราก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้นในวันข้างหน้าครับ
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน